สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูบอร์ด Mppt สอง รุ่น อยู่ใน Inverter รุ่นเดียวกันนะครับ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ตัวเนี้ยเป็นบอร์ด Mppt ที่อยู่ใน Inverter Hybrid สิบจุดสอง เค ยอดฮิตณปัจจุบัน ตัวหนึ่งเป็นระบบ Mppt คู่ก็คือต่อแผงได้สอง string นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Mppt เดียวนะครับ ต่อแผงสอง string เหมือนกัน แต่แผงทั้งสองต้องเป็นชุดเหมือนกันชุดเดียวกันนะครับ แตกต่างกันนะนะครับ ระหว่าง Mppt คู่กับ Mppt เดียว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ตรงตัวเลยถ้าเป็น Mppt เดียว วงจร boost ต่างๆ ก็จะมีอยู่ชุดเดียว ใช้แกน boost แกนเดียวนะครับ บอร์ดรุ่นนี้ก็จะถูกติดตั้งมาในเครื่อง Inverter Hybrid แปดจุดสอง เค ถึง สิบจุดสอง เค นะครับ ถ้าใครนะครับวัดเครื่องของตัวเองแล้วพอร์ตเชื่อมต่อ พี วี ทั้งสองชุดเชื่อมต่อถึงกัน นั่นก็แสดงว่าคุณได้บอร์ดรุ่นนี้ไปเป็นบอร์ด Mppt เดียว มีแกน boost แกนเดียวนะครับ ไอ จี บี ที สอง ตัว ไดโอด หนึ่ง ตัวนะครับ นี่นะ นี่เห็นไหมพอร์ต พี วี ทั้งสองชุดเนี่ยมันเชื่อมต่อถึงกัน นี่ดูลายวงจรด้านล่างเห็นไหมเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากรู้ว่าบอร์ดเราเป็น Mppt เดี่ยวหรือ Mppt คู่เราก็แค่วัดหน้าของอ่าหน้าจุดต่อ Mppt อ่าจุดต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ที่ตูดเครื่องนะครับ วัดขั้วบวกสองฝั่งเนี่ยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อถึงกันนั่นก็แสดงว่าเป็น Mppt เดี่ยวแบบนี้นะครับ ส่วน Mppt คู่ก็จะมีแกน boost สองแกนนะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าแกนมันจะเล็กกว่าเห็นไหมนี่ แกนมันเล็กกว่านะครับ แต่ใช้สองแกนนะเห็นไหมนะครับ เพราะว่ามันทำงานแยกส่วนกัน ทั้งสองตัวนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยพูดไปนะครับ ถ้าเป็น Mppt คู่การทำงานแยกกันอิสระนะครับ แกน boost สองตัว จุดเซ็นเซอร์กระแสสองจุดนะครับ เพราะว่าทำงานแยกกัน ไอ จี บี ที MOSFET ก็จะเป็นสองชุด เห็นไหมชุดละสามตัว ไอ จี บี ที สอง ไดโอดหนึ่ง นี่สามนะครับ ฝั่งนี้อีกสามรวมกันก็เป็นหก เพราะว่าเป็น Mppt สองชุด แตกต่างจากชุดเดียวก็มีแค่สามตัวเห็นไหม สอง ไอ จี บี ที หนึ่ง ไดโอดนะครับ heatsink ก็จะยาวกว่าอย่างชัดเจนนะ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ หน้าที่เดียวกันก็คือรับพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แรงดันมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะ boost ขึ้นเป็นประมาณ สี่ร้อย โวลต์ ก็เข้ามาประจุไว้ที่ capa จุดนี้ เห็นไหมนะครับ จากนั้นก็สายชุดนี้ก็ป้อนไฟ สี่ร้อย โวลต์จุดนี้เข้าเมนบอร์ดไปผ่านกระบวนการต่อไปนะครับ เราจะไม่พูดถึงเมนบอร์ด เราจะลงรายละเอียดเฉพาะบอร์ด Mppt นะครับ หลักการทำงานเดียวกันนะครับ หน้าที่เดียวกัน แต่รับ input คนละแบบกัน เห็นไหม ฝั่งท้ายเนี่ย ส่วนท้ายๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แตกต่างเฉพาะส่วนหน้านะครับ เราจะมาลงรายละเอียดกันถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าข้อดีข้อเสียเลย ถ้าเป็นแบบ Mppt เดี่ยวแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะต่อแผงลงมาแค่สายชุดเดียวก็ได้นะครับเช่นเรามีแผงอยู่สองชุดก็จริงนะครับมีแปดแผงสองชุดนะครับแปดแผงสอง string เป็นสิบหกแผงเราก็รวมสายลงมาเข้าแจ็คขั้วเดียวมาเลยก็ได้นะครับต่อเข้า MPPT เพราะว่ามันเป็น MPPT เดี่ยวอยู่แล้วนะครับเราต่อออกมาชุดเดียวเลยก็ได้แต่แนะนำถ้าแผงเยอะจริงๆก็แนะนำเดินสายลงมาเป็นคู่นะอ่ามันมันจะได้ช่วยเรื่องการอ่ารองรับกระแสได้ดีมากขึ้นนะครับต่อเข้าจุดนี้อ่าถึงแม้จะบอกว่าเดินสายชุดเดียวได้ก็จริงแต่แนะนำให้ต่อคู่อยู่ดีนะครับอ่าอันนี้เป็นอ่าส่วนแรกของ MPPT เดี่ยวนะครับ ต่อมา MPPT คู่นะครับเอาข้อดีก่อนนะครับข้อดีก็คือสามารถต่อแผงคนละชนิดได้นะครับสอง string เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแผงชุดเดียวกันเหมือนชุดนี้อันนี้ข้อเสียใหญ่ๆก็คือสองแผงสอง string ที่จะต่อเข้ามาก็ต้องเป็นแผงชนิดเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสายมันจะมารวมกันด้านในนะครับแต่ MPPT คู่เราต่อแผงคนละชนิดคนละกำลังวัตต์ได้เช่นแผงชุดหนึ่งอาจจะเป็น mono half cell นะครับหกร้อยวัตต์อนุกรมมาแปดแผงแผงชุดที่สองอาจจะเป็นเป็นอาจจะเป็น mono half cell ห้าร้อยเก้าสิบวัตต์อนุกรมมาหกแผงอย่างเงี้ยเราสามารถต่อแผงคนละจำนวนจำนวนไม่เท่ากันวัตต์ไม่เท่ากันมาได้เพราะว่ามันทำงานแยกกันอิสระนี่เห็นไหมสายเขาจะไม่ได้เชื่อมต่อกันขั้วลบนี่จะเชื่อมต่อถึงกันนะครับขั้วลบเชื่อมต่อถึงกันนะแต่ขั้วบวกอีกขั้วหนึ่งนะครับจะแยกกันไปเพราะว่าทำงานแยกกันอิสระนะครับแบบนี้เห็นไหม นี่ลบถึงกันนะครับบวกแยกกันทำงานนะนะครับแล้วก็จะผ่านกระแสเซ็นเซอร์กระแสคนละตัวนะครับผ่านแกน boost คนละตัวแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกข้อดีคือต่อแผงคนละชนิดได้แต่ข้อเสียก็คือว่าในกรณีที่เราต่อแผงเนี่ยถ้าจะให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเราก็ต้องต่อแยกเข้ามานะครับเราก็ต้องต่อเข้าแผงทั้งสองชุดเราจะรวมแผงเข้ามาชุดเดียวแล้วเข้า พี วี หนึ่ง อย่างเดียวหรือ พี วี สอง อย่างเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับไม่เหมือนอันนี้นะเรารวมแผงมาจากด้านบนเข้า พี วี ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ พี วี หนึ่ง อย่างเดียวก็ได้หรือ พี วี สอง อย่างเดียวก็ได้อ่าแต่ลักษณะ MPPT คู่แบบนี้เราจะต้องเข้าส่วนใครส่วนมันถ้ามีแผงสอง string พูดง่ายๆต้องเดินสายมาสองชุดอยู่ดีนะครับเราจะสมมุติเราเอาเข้าแค่ พี วี หนึ่ง เพราะฉะนั้นแกน boost แกนเดียวนะครับมันก็จะทำงานแกน boost พี วี หนึ่ง มันก็จะทำงานอย่างเดียวโดยที่แกนสองไม่ได้ทำงานเลยเพราะมันทำงานแยกส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับเราก็ต้องต่อเข้ามาทั้งสอง string นะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำอีกเหมือนกันว่าต่อแผงลงมาเดินแผงลงมาชุดเดียว แต่แยกสายเข้าทั้งสองฝั่งแบบนี้ ที่จริงมันทำได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้เดินสายลงมาสองชุดดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของ Mppt คู่กับ Mppt เดียว ในส่วนของกำลังวัตต์รวมนะครับ ก็มีค่าใกล้เคียงกัน วัตต์รวมใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเอาองค์ประกอบโดยรวมนะครับ Mppt คู่จะได้เปรียบกว่านะครับ เรื่องความร้อนสะสมก็อาจจะน้อยกว่า ผลิตกำลังโดยรวมต่อเนื่องก็อาจจะดีกว่า เพราะว่าแยกกันทำงานระหว่าง Mppt หนึ่ง กับ Mppt สอง นะครับ ใช้แกน boost คนละตัว แต่ถ้าเป็น Mppt เดียวมันจะ boost ร่วมกันนะครับ แกนก็จะร้อนสูงนะครับ ความร้อนสูง อ่า MOSFET IGBT เนื่องด้วยมีอยู่ชุดเดียว ก็จะทำงานหนักมากขึ้น ก็อาจจะร้อนง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้ามีตัวเลือกนะครับ หรือถ้าเลือกได้ก็แนะนำ Mppt คู่จะดีกว่า มันจะต่อแผงแยกกันอิสระได้ value ได้ยืดหยุ่นมากกว่านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะซื้อเครื่องก็ไว้เป็นข้อมูลตัดสินใจระหว่าง Mppt เดี่ยวกับ Mppt คู่มันอยู่ในเครื่อง สิบจุดสอง เค เหมือนกันนะครับ ถ้าเลือกได้ก็ลองพิจารณา Mppt คู่ดูนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเราไม่อยากเดินแผงสองชุดให้วุ่นวาย เราอยากต่อเข้าจุดเดียวเน้นๆเลย ก็เอาแบบ Mppt เดี่ยวก็ได้ ต่อ พี วี หนึ่ง หรือ พี วี สอง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะมันมีแกนเดียวนะครับ อันนี้ก็เอามาเวทให้ชมกันระหว่าง Mppt คู่กับ Mppt เดี่ยวมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ พูดกลับไปกลับมายังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่มีสาระความรู้แน่นอนสำหรับคนที่รับชมนะครับ อืม ส่วนอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ หน้าที่เดียวกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ